You have a little love on a little honeymoon. You got a little dish and you got a little spoon, a little bitty house and
ค่ะ
มาเปิดช่วงนี้แล้ว
<coughs> สำลัก <coughs> สำลักน้ำลาย
สำลักความสุขเหรอคะ
ค่ะสำลักความสุขค่ะพี่โน้ตเฮ้ยเมื่อกี้แอบเห็นซิวเนียจากทางร้าน
แล้วแบบ ใช่
เขาจะให้เรา
โอเคนะครับ
หรือเปล่า
ก็ไหน
นี่เราล็อกคอเขานี่หว่า
<laughs> ถูก
ไหนรายการคันสุดขั้ว
มาแล้ว
มาเยี่ยมเยียนนะครับแลมเบต้าไทย
ครับพี่
มาแล้ว
แลนด์นะครับก็เอาเสื้อเป็นที่ระลึกให้โน้ตหน่อยนะครับ
ครับ โอ้ยขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ส่วนหมวกสวยๆก็ต้องเหมาะกับสาวสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ยนี่ค่ะ
Lambretta เนี่ยครับ
ใส่เลยเด้
พี่ เฮ้ยแล้วถ้าเกิดแบบผู้ชมทางบ้านอยากได้นี่มามีจำหน่ายไหม
ทำไมอ่ะ
มาได้เลยครับ
มีจำหน่ายนะพี่โอเคเจ๋งนะเจ๋งเพราะว่าเดี๋ยวผมใส่เลยมันถือว่ามันเป็นของ souvenir นะเวลาเราไปเหมือนเวลาเราไปพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศหรือในประเทศอย่าง
มีจำหน่ายครับ สด ของสดของสด
อืม
เงี้ยเวลาเราออกมาทางสุดท้ายอ่ะ
พี่โน้ตทำอะไรคะ
นะเราจะถอดใส่เลย
ถอดตรงนี้เลย
<laughs> เราก็ชอบว่าอยากจะไปแบบซื้อของ souvenir เก็บไว้นักหนุ่ม
อ๋อ
magnet อะไรอย่างเงี้ยพี่ โอ้ยเสื้อฮาเน็ตด้วยเสื้อดีด้วยนี่
จริงๆ จริงๆพี่โอเขาไม่ได้ให้เรานะ
ไม่รู้ใส่ก่อนเพราะว่าอย่างเงี้ยไม่กล้าเอาคืนแล้ว
เราหัก ได้ถูก
เดี๋ยวจะมีบินเรียกเก็บไปทีหลัง
เฮ้ย แขนอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ดึงออกมาสิ
อ๋อ
แม่
นึกว่าใครปิดไฟ มุกเยอะนะเดี๋ยวนี้จริงๆไม่ใช่คนแบบนี้นะ
เหรอ
อยู่กับพี่โอ๊ตป่ะ
เหรอ
โอเคพี่
ว่า
นะงั้น ได้นะได้อยู่นะ
มาเราก็ได้ไปดูแลมเบต้าแล้ว
เดี๋ยวเรา ไปดูกันพี่
นี้แหละ
พาไปดูรถพี่เอาเลยพี่อยาก present คันไหนอยากโชว์ไหนพี่บอกเลย
คันไหนคันแรกเอาเลยค่ะนางไหนนางแรกชี้เลย
คันแรกเลยพี่
เอาทีละคันก็ได้ครับนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ผมว่านะครับ แต่ละซีรีส์แต่ละรุ่นมันมีความสวยงามของมันใน
อ่า
ต่างกัน
ตัวเองนะครับผมว่ามันสวยทุกรุ่นแหละ
ครับพี่ ครับ
นะครับไม่มีคันไหนเทพกว่าไม่มีคันไหนสวยกว่าหรอก
ครับผม
นะครับเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับคันนี้ก็
อันนี้คืออะไรครับพี่
Special 150นะครับ
ค่ะ
ในซีรีส์3
คือ ซีรีส์3 นะครับตัวนี้มันจะ
ครับ
หล่อตรงที่ว่ามันจะมีของแต่ง
อ่าของแต่งเทพใช่ไหม
นะครับ เน็กไทห
อันนี้
อ่า
นี
ล่อๆนะครับแล้ว
ครับ
่
ก็กันชนหน้าหล่อๆนะครับเข้า
ค่ะ
กัมป
เซตกับูตัวก้ามปู
อันนี้ใช่ไหมอันนี้มันคือของมิซาโน่
นะครับคือ นะครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าใน เขาเรียกว่ารุ่น3เนี่ย
อ่า
ตัวเนี้ยตัวเขาเรียกว่าก้ามปูเซตเนี้ยจะหายาก
ค่ะ
ถือว่า
แล้วก็มีราคาคือสุดอ่ะ
สุดแล้วถ้าภาษาที่เขาเรียกกันมันก็เรียกว่าเทพแหละ มีกล้ามปูนี่คือเทพแล้วก็
อืม ไม่
นิดนึงที่เกริ่นๆหน่อยตอนนี้ eBay ไปเท่าไหร่แล้วนะ
ก็ตอนนี้ผมว่าเห็นรุ่นน้องบอกว่าเฉพาะคู่นี้100,000ไม่มีคนขาย
คู่หนึ่ง ครับ
100,000
มีแต่คนหามีแต่คนหาครับคู่นี้พี่
นะครับ
100,000เลยเหรอ
ซึ่งถ้าเราไปร้านปูเป็นลงพัทยาจะอร่อยกว่า
มี ไม่ใช่มันก้ามปูพี่
ไม่ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ออกทะเลไปไกลเลยนะ
แล้วก็อันนี้มันเป็นอะไรอะพี่แต่ผมชอบอะมันเป็น
อันนี้แต่งเพิ่มใช่ไหมคะ
ตะกร้า
ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นของ
คือเดิมปกติมันจะเป็น
คล้ายๆ
เก่านะ
แก๊ส
ตะกร้าใช่ไหม
นะครับเป็นตะกร้าแบบว่าน่ารักน่ารัก
เพราะแต่ก่อนเราจะเห็นเป็นเก๊ไงพี่นะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อ
ใช่ครับ
scooter basket
เป็นของเมทัลพัท ตัวนี้ก็สเปรย์นะครับ Special นะครับ
คำว่าสเปรย์คือเรียกว่า special
จริงๆแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาจะเหมือนในเทปแรกก็คือว่าไอตัว TV 175แต่ว่าความแตกต่างของมันถ้าดูแบบว่าผิวเผิน
MTV อ่า อ่า
ยังไม่ได้ดูเลขเครื่องเนี่ย
อ๋อ
ก็จะดูง่ายๆก็คือว่ามันจะต่างกันที่ว่า
อ่า
ถ้าเป็นตัวตระกูล TV 175จะมีดุมดิส
ครับ ครับอ๋อนี่ไม่มีดุมดิส
แต่อันนี้มันจะไม่มี
อันอ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า เราเข้าใจแล้ว
มันจะเพียวๆอย่างนี้เลย
รถในยุคนั้นมันเป็นอย่างนี้พี่อันนี้ผมเทียบเคียงกับรถที่มันเป็นรถสปอร์ตนะสมมติว่าอย่างใน
ครับ
Porsche มีเทอร์โบแล้วก็จะมีรุ่นธรรมดาสมัยก่อนเนี้ยเขาก็จะมีเรียกว่า turbo look turbo look ที่ความหมายคือหน้าตาทุกอย่างรถ body ทำเหมือนเทอร์โบแต่เครื่องเป็น NA เครื่องธรรมดาอันนี้ก็ทำตัวหน้าตาให้เหมือน
อืม
TV 175ซึ่งมันเป็นตัวแรงแต่ทำเป็น100เครื่อง150
ใช่
ค่ะ
ก็คือเอาเป็นว่า รออ่ะหัวใจเล็กแต่ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ว่ากันไป
อาจจะราคาถูกลงมาหน่อยในตอนขาย
ตอนขายเป็น option ให้เลือกกันไปโอเค
นะครับ ใช่ นะครับแต่ตัว ชุดไฟรูปร่างหน้าตาฝาข้างอะไรเหมือนกันหมดเลย
อ่า อ่า
เหมือนกันหมดเลย
แต่ไม่มีดุมดิส
ไม่มีดุมดิสก็คือความหมายว่าถ้าเราจะมาอัปเกรดให้ดูเป็นทีวีก็คือใส่ดุมดิสใส่อะไรก็ได้แต่มันก็ฟ้องด้วยเลข
ใส่ดุมดิสไปนะครับ
body อยู่ดีเพราะรหัส
ใช่
ค่ะ
ก็ CC มันก็150
ไม่เหมือนกัน
อืม
รหัสเรื่องอะไร frame ไม่เป็น LIS อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
นะครับ
ต่อไป
แต่คันนี้หล่อนะของแต่งเต็มนะ
อันนี้ หล่อมากนะครับ
นี่ของแต่งเต็มนะ
ดูคันนี้นี่
อันนี้ก็รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นะครับอันนี้รุ่นเดียวกัน
อ๋อโอเคก็เป็น special เหมือนกัน
นะครับ Special เหมือนกัน นะครับแต่คันนี้ก็คือว่า สังเกตคือจะไม่มีของแต่งอะไรเลย
ครับเป็น plain
เดิมๆมาเลยใช่ไหมคะ
คือเดิมๆก็คือว่ารถคันนี้เราเพิ่งได้มาเป็นน้องใหม่ล่าสุด
ครับ อ๋อ
จากทางร้านเพิ่งได้มาก็คือว่า
ครับผม
เจ้าของก็คือว่า คือพูดง่ายๆว่าเจ้าของอ่ะ
เขาขี่อยู่พี่ถีบเขาลงข้างทาง
ไม่ใช่วัยรุ่น ใช่เราก็วางแผนกัน
เขาก็ตาย โอเค
นะครับ
ใช่
ถีบคนแก่แล้วเอารถมา
โห โหดอ่ะ
ครับเจ้าของอยู่หัวหิน
ครับผม
นะครับก็คือไปจีบกันจนได้มา
ตอนที่พี่ไปกินหอยที่หัวหิน
ไปกินหอยนะครับ
อ่า
หอยสดไหมคะ
ก็ไป กับโน้ตแหละครับ
หอยสดไหมคะอ้าวโดนแล้วไง
เขาบอกหัวหินนี่ผิดมีหอยไงพี่ใช่
โดนแล้วไง
ใช่
ไหมโอเค
โอเคก็ซีรีส์เดียวกันกับตัวโน้ต
นี่เดียวกันครับผม
ค่ะ
นะครับ
โอเคพี่แต่ว่าอันนี้คือมันบ้านนะเดิมๆ
อันนี้ แต่งเป็นรถบ้านๆ
ขั้นต่อไปเห็นพี่โน้ตเขาไปนั่งนั่งอยู่
คันนี้
เอารถผมวันนี้รถผม อาจจะดูโอเคพี่
เดี๋ยวจะ
อ้าวแล้วหัวมันหายไปไหนวะพี่
ให้โน้ตเอากลับไป
คนนี้
ไม่ใช่
อันนี้
อ๋อหัวอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนไม่ใช่คนตลกนะต้องบอกก่อนพี่ออกตัวนิดนึง
โอเค
ใช่เหรอพี่โน้ตเท่าที่เราทำกันมาเนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ก็คือ2 TV 175
ทีวี 2ทีวีก็คือเป็นตามซีรีส์
อ๋อนี่
ใช่นะครับ
2ต้องบอกก่อนว่าทีวี175เนี่ยคำว่า175นี่คือเลขรุ่น CC ของเครื่องเขาคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
175 TV ก็คือเป็นรหัสที่เขาเรียกใน 175
ครับ
อืม
แต่พอเป็นLI ก็คือ150 ใช่ไหมพี่ก็คือรหัส
ค่ะ
ใช่ครับ
เครื่อง150ก็คือ CC ของเครื่อง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นซีรีส์ที่ 2ครับก็คือเป็นเจนที่2ตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างพี่สำหรับคันนี้
ใช่ครับ ก็ ของแต่ง นะครับก็คืออันนี้คือรถเขาเรียกว่าทำแบบเดิมๆ
ครับ ฮะ
สีดู
ดูเรียบร้อย
หล่อเหลาเรียบร้อย
คือสไตล์เดิมมีของแต่งเล็กน้อย
นะครับ
จะแต่งเพิ่มใช่ไหมคะ
อันนี้ของแต่งมีอันไหนบ้างพี่
ใช่
ก็มีนี่ใช่ไหม
อธิบายนิดนึงครับ
ก็มีดั้งนะครับ
มีดัง อันนี้อะไรอะ
อันนี้มันเป็นต้นแบบของเกาหลีพี่ที่เราไปทำดั้งทำจมูกกัน
ใช่แต่ถ้าทำขนาดนี้มันจะเกินหน้าเราไปนิดนึง
ก็เดี๋ยวทำค้างเพิ่มตรงนี้
เฮ้ยมันอาจจะเป็น inspiration ก็ได้นะพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออไปไกลแล้วอ่ะ
นะครับ
ไปไกลแล้วกลับมา
มันก็เหมือนคือผมเปรียบเทียบอย่างนี้ไอ้ที่เราเรียกว่าดั้งหรือว่าเน็กไทหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
อืม
มันเหมือนกับผู้ชายที่ผมเปรียบเทียบไป
อ่ะ
ผู้ชาย นี่คือหน้าอกอกหลาย
เฮ้ยเนี่ย
อก
อ่า
นะ
มองลงมองดีๆนะ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
เออ
แล้วเราก็ผูกเน็กไทเพิ่มความหล่อเข้าไปนิด
อ
ครับ
นึง
ืม
ดูแบบเป็น formal
นะครับใส่กระจับเข้าไปหน่อยนึง
เฮ้ย
ตะปิ้งไง
อ๋อ
ดู
กระปิ้ง
โอ้ย
ไอ้นี่เขาเรียกว่าแบทแมนป่ะพี่
แบ
แบทแมนเนี่ยแต่
ทแมน
โอ้ย
มันเป็นภาษาที่มันฮาดีนะพี่นะเรียกกันแบบว่า
คือเราเรียกให้มันเรียกง่ายอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไอปิงตัวไหนวะแบทแมนอ่ะอ๋อจะคือจะเข้าใจกันหมดทุกอย่างค้างคาวก็มาก็มี
อ่า อ่า
อ๋อ
ค้างคาวก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือจากรูปทรงแล้วว่ามันเหมือนหน้าแบทแมนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็
แล้วก็ตัวนี้ก็ทีเด็ดเขาก็จะมีไอตัวเคียวฝา
อันนี้
เดียว
กระโปรง
ซึ่งจริงๆผมว่าเขาคงไม่ได้
พัฒนามาจากเคียวเกี่ยว
ออกแบบเหมือนเคียวอ่ะพี่
อันนี้
ข้าวบ้านเรานั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคือช่วงนั้นดีไซเนอร์ของอิตาลีมาเมืองไทยได้เมียเป็นชาวนา
ใช่
นี่เราดูตลกอยู่หรือเปล่า
ก็ inspiration ของเคียวขึ้นมา
ใช่ใช่ นะครับตัวนี้ก็จะมีราคาสูงเหมือนกันนะครับ
อันนี้ เท่าไหร่คะ
ครับผม
คู่หนึ่งก็น่าจะหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
อืม
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนที่ไม่ได้อินกับพวกนี้ก็อาจจะมอง
นะครับ
ก็จะไม่เข้าใจอ่ะเออ
ว่ามันเป็นของไร้สาระหรือเปล่าวะไอเหล็กบางๆนี้มันจะ 4-5 หมื่น 6-7 หมื่นคือต้องบอกว่าย้ำนิดนึงว่ามันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับคือของแต่ละอย่างมันก็เหมือนภาพเขียนเหมือนพระเครื่องเหมือนงานศิลป์
ครับ
มันจะมีราคาในตัวของมันอ่ะ
คือ ถ้าใครชอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็กล้าที่จะทุ่มกล้าที่จะให้ค่ากับมันซึ่งมันมีค่ามากกว่าเงินเพราะว่าบางครั้งผมมีเงินอย่างเงี้ยวันเนี้ยผมมาที่เนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้รถสักคันแล้วอ่ะ บอกเลยนะครับ ไม่มีคันไหนขายเลยนะครับ คือแม้กระทั่งเราจะให้ราคา
หวง
เพราะว่ามันคือคุณค่ามันเป็นเรื่องของค่าทางจิตใจ
ครับ
ก็เราจะพูดกันอยู่เสมอว่าต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจ ฉะนั้น เงินเนี่ยมันเป็นแค่ตัวกำหนดตัวหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่า
ใช่คือเงินซื้อเราไม่ได้ถ้าไม่มาก
ถ้าไม่มากพอ
พี่จะเอาเท่าไหร่คะพี่ออส
<laughs> ก็ มันก็มีตัวนี้เพิ่มมาเราเข้ามาถึงแล้วคันนี้
อ่า ใช่ครับ
เป็นซีรีส์2โดยส่วนตัวผมแอบชอบนะ คือคันแรกผมมาถ้าพี่โอ๊ตจำได้ ย้อนกลับไปเมื่อสัก10 ปีที่แล้วที่เรานั่งอยู่ที่อู่เวสป้าตายุ่งอ่ะ มีน้องคนหนึ่งขี่แรมมาแรม2 PV ไม่มีทะเบียน เฮ้ยช่วงนั้นเป็นช่วงบอลโลกก็เลยเศรษฐกิจดีนิดนึง <laughs> ว่าแบบว่า คันนี้จะขายผมก็เลยซื้อ2 PV มาตอนนั้นนะก็เลยมีความผูกพันกับแรม2เพราะว่าแรม2จะค่อนข้างใหญ่
ใช่
เป็นแบบอ้วนๆแบบ
ดูแกรนดูแกรนดูแบบว่า
ดู grand นิดนึงขับสบายๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป็นสุดเที่ยวแบบพวกสปอร์ตอย่างนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็
ตรงท้ายนั้นติดเพิ่มไหมคะ
ใช่ครับอัน
อันนี้ติดทีหลัง
ติดเพิ่ม
ทีหลังอันนี้จะเป็น
ตะแกรงใช้งานได้นะครับ
ใช้งานได้ครับก็คือถ้าเกิดเรานั่งวันนี้ไม่พอแล้วเราก็จะลงมานั่งตรงนี้เพิ่ม
ใช่ สำหรับคือเราขี่แล้วมันหล่อมากไงผู้หญิงซ้อนหนึ่งคนไม่พอ
สองคน
ก็หนีบเหน็บไปอีกคนนึงเราใส่รัดไว้
ไม่ใช่ โหดอ่ะ
นี่ที่ว่ามันตลกนะเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่า
นิดนึง
เดี๋ยวตอนนี้เทคนิคเชียลผมเริ่มมีปัญหานะครับหลังกล้อง วนไปวนมานะครับตอนนี้
เรายืนอยู่คนละมุมเดี๋ยวเราเดินอ้อมให้นะ
เดี๋ยววันหลังผมจะเอากล้องไว้ตัวติดไว้ที่หัวผมให้ดูวิธีการ
เราเดินทางนู้น
ของ cameraman ผมหน่อย
โอเค
ครับ cameraman ผมจะน่าคุ้นๆมากถ้าคุณได้ดูรายการ Yes I Am ในวันศุกร์นะครับ
แล้วก็คุณเมย์ด้วยนะคะก็ทำอยู่2รายการเลยนะคะ
ครับผม บริษัทนี้เรานโยบายใช้คนน้อย
โอเค โอเคนะครับ
ไปถึงขั้นไหนต่อพี่
ก็
คันนู้นไหมเนี่ยไอ้ใหญ่ๆประหลาดๆอะไรได้ เอาคันนู้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวคันนี้เราไว้เดี๋ยวว่ากัน
สีแดงก่อนแล้วกัน
แยกก่อน